อ๋อค่ะ
ในเรื่องของฟังก์ชันผกผันมันมีอยู่สองแบบนะครับมันคือแบบที่หนึ่งก็คือแบบเซตแจกแจง
ค่ะ
เซตแจกแจงนี่อย่างนี้ง่ายก็คือเปลี่ยนจากสองที่เป็นตัวหลัง
อ๋อ
มาเป็นตัวหน้า และเปลี่ยนจากหนึ่งที่เป็นตัวหน้าไปเป็นตัวหลัง
อืม ย้ายที่กันเฉยๆค่ะ
ถูกต้องแบบที่สอง คือแบบผกผันที่เราจะคุยกันในวันนี้เราเรียกมันว่าผกผันแบบเป็นเซตเงื่อนไขครับ
อ๋อ
รูปแบบผกผันแบบเป็นเซตเงื่อนไขจะถูกแบ่งออกเป็นสองตัว
ค่ะ
คือแบบที่สลับแค่ x กับ y ของคู่อันดับแค่นั้นเอง
อืม
ในรูปแบบที่สองคือการสลับเงื่อนไขของสมการเราจะเปลี่ยนเป็น invert โดยทำการสลับ x เป็น y
ค่ะ
เปลี่ยน y เป็น x
อา
ซึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูในขั้นต่อไป
ค่ะ
ในรูปแบบพวกนี้เรียกว่าการหาฟังก์ชันผกผันนั่นเอง
อา ตอนโบนัสผกผัน ท่านประธานขา
โอ้คุณทรายนั่นเอง เห็นว่าคุณทรายช่วงนี้ทำงานจะครบหนึ่งปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับมีความสุขดีไหม
ก็มีความสุขดีค่ะ
<laughs> ถ้ามีความสุขดีเชิญกลับไปทำงานต่อครับ
อ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะท่านประธานทรายขอพูดอะไรนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ นิดหนึ่งพอนะครับ
ก็คือว่าแบบนี้ค่ะ
หมดเวลาครับ
อ้าวทรายยังไม่ทันพูดเลยค่ะ
ล้อเล่นแหม่แซวๆครับ
ก็คือเรื่องเงินเดือนค่ะท่านประธาน ตอนนี้ทรายมีปัญหาว่าเงินเดือนใช้ไม่พอเลยค่ะในแต่ละเดือนและอยากถ้าท่านประธานเพิ่มเงินเดือนให้สักนิดสักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะจะดีมากๆเลยค่ะ
อืมไอเรื่องเงินเดือนเนี่ยเนี่ย เราก็สามารถที่จะขึ้นให้กันได้นะแต่ผมอยากจะแนะนำรายการรายการหนึ่งก่อน
อืม ค่ะ
เป็นรายการที่เกี่ยวกับการบริหารการเงินเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเนี่ยค่อยมาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าไหมครับ
โอ้ ดีค่ะ
ถ้างั้นไปดูกันเลยครับ
นารีกระจ่าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โจ
คนนี้ตัวจริงเลยเชิญเลยค่ะพี่โจขา
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะน้องท็อปน้องไดน้องชมพู่
จริง
น้องน้องน้อง
อุ้ย
ๆเราต้อง
happy
เห็นว่าเป็นเป็นเป็นน้องครั้งแรกเลยนะ
พี่ท็อป happy มากเลยอยากให้พี่โจมาทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ดีใจ
โอ้
แบบนี้
ไม่แต่ว่านับถือเขาจริงๆพี่โจติดตามเรื่องราวอุ้ยแกต่อสู้มากแล้วทำให้แกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะรู้ลึกรู้จริงเรื่องเกี่ยวกับการเงินจริง
มีเป็นพลังด้านบวกให้กับใครหลาย ๆคนเป็นไอด่อลปรึกษาเรื่องการเงินได้
ๆใช
มีให้ยืมสักหมื่นไหมคะพี่โจ
ไม่คนละอย่างกันในการปรึกษานะคะลูก
อ๋อค่ะ เข้าเรื่องดีกว่า
วันนี้เราปรึกษาเรื่องของการใช้เงินแล้วก็การบริหารเงินนะคะ
ค่ะ เออเฉลี่ยได้ประมาณ
ค่ะ
เก้าพัน หมื่นหนึ่งนะคะในชีวิตจริงได้ประมาณนี้แต่พอเอามาจัดสรรแล้วอุ๊ยเหลือเข้าใช้จริงๆ ห้าพัน บาทในสภาพเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันก็แทบจะไม่พอเลยเราควรจะต้องบริหารจัดการยังไงถ้าเงินเดือนเรามันมันอยู่ในหลักประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยจริงๆรายได้น้อยอย่างของพวกเรานะคะเราเป็นฟรีแลนซ์เราจะได้รายได้เนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วเราไม่ได้มีเงินเดือนประจำเพราะฉะนั้นเราจะได้งานนี้ สามพัน บาท
ค่ะ
งานนี้ สามหมื่น หรืองานนี้ สามแสน หรือเงินเดือนประจำจะ เก้าพัน บาทเนี่ย
อืม
ใช้หลักเดียวกันคือต้องหักออมก่อน
ยังไงคะพี่โจ
ออมก่อนเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามพัน เนี่ยเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณเท่ากับหกร้อย
อ
หักก่อนเลยหกืร้อยเหลือ
ม
สองพันสี่ร้อย ค่อยใช้
อืม
ถ้ามา สามหมื่น ก็หัก หกพัน ถ้ามา สามแสน ก็หัก หกหมื่น ทำอย่างนี้ให้เป็นนิสัย
อืม
ยี่สิบ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบ
ยี่สิบ
พื้นฐาน
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์นี่เกินนะทำยังไงดีฮะผิดหลักเศรษฐศาสตร์นะฮะ
คนนี้ผิดมากค่ะ คือได้มา
ใช้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช้ใช้ไม่ถึงด้วยค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์แค่สองเปอร์เซ็นต์ก็พอ
ล่าสุดไปงานต่างจังหวัดค่ะ ลงจากรถนั่งแท็กซี่ไปโรงแรม ลงมาถึงหน้าโรงแรม คุณไดไม่มีตังค์ในกระเป๋าจ่ายค่าแท็กซี่ค่ะ
ไปขอพนักงาน
จริงหรือเปล่า
เพราะว่านางไม่ใช้ตังค์เลย
โอ้เหนื่อยเลยแล้วเนี่ยเรา
อันเนี้ย
หนูว่าจะเป็นคนถือกติว่า
อันนี้ก็เป็นอีกแบบ
ได้คือคนเราเนี่ยนะคะจะชอบมองว่าทำไมเราไม่รวยเหมือนคนอื่นเขาแต่สำหรับหนูเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับว่าใครจะรวยหรือจนมันเกี่ยวกับว่าใครมีหนี้หรือไม่มีหนี้
อืม อืม
หนูถือว่าคนไม่มีหนี้คือคนรวย
จริง
เพราะว่าเวลาเรารับเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราไม่มีภาระอะไรสำหรับหนูอย่างนี้คือคนรวยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเขาได้เงินมาเงินเดือนเขาอาจจะสามแสนแต่รายจ่ายเขาห้าแสนอันนี้ก็คือคนจนอันนี้ที่มองนะ
อืม
แต่อีกแบบหนึ่งบางคนคิดว่าการมีหนี้คือมีเครดิต
อืม
จะมีแรงถีบของตัวเอง
โอ้ผิดอย่างแรง
อันนี้ผิดอย่างแรง
ผิด เป็นหลักกะหลักการเงินจะสอนเลยนะคะกำจัดหนี้
ใช่
อันดับแรกเลยเนี่ยค่ะใช้ให้น้อยหลักการใช้เงินเนี่ยจะสอนเป็นเป็นสำคัญที่สุดอันดับหนึ่ง
อืมอืม
ค่ะ
หลังจากนั้นออมออม
ค่ะ
อืม
ให้เยอะใช้ให้น้อยออมให้เยอะสามคือลงทุนให้เงินโตเนี่ยให้ลงทุนสม่ำเสมอสี่คือกำจัดหนี้จบ
ค่ะ โอ้
นี่
อืม
เนี่ยเนาะ
คือรวย
นารีกระจ่าง
ว้าวดีเลยค่ะแบบนี้ทรายจะได้เอาไปลองปรับใช้ดูค่ะ
ได้เลยครับแม่เอ๊ะพอพูดถึงเรื่องการจะขึ้นเงินเดือนเนี่ยจริงๆแล้วเรามีระบบโบนัสนะครับเห็นว่าคุณทรายเนี่ยก็ทำงานมาจะครบปีแล้วเนี่ยทางเราก็มีระบบโบนัสมาเพื่อช่วยคุณทรายได้ด้วยนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
ว้าว
แต่ในรูปแบบของการคิดเงินเดือนเนี่ยนะครับแล้วก็มีเรื่องของโบนัสเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยทางบริษัทเราเนี่ยมีสมการที่เอาไว้สำหรับคำนวณเลย
โอ้ โอ้
นะครับฐานเงินเดือนของคุณทรายเท่าไหร่นะครับทำงานมากี่เดือนควรได้โบนัสอยู่เท่าไหร่อย่างนี้ก็สามารถคำนวณได้
อ๋อ เหรอคะ
แต่คุณทรายอยากได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่ครับรวมถึงโบนัส
เงินเดือนก็อยากให้ปรับเพิ่มขึ้นสักหมื่นสองหมื่นนะคะส่วนโบนัสก็แสนสองแสนแล้วจริงๆไม่อั้นเลยนะคะ
ถ้างั้นถ้าเกิดเอาโบนัสมาเป็นที่ตั้งเราก็ต้องคำนวณด้วยสูตรของฟังก์ชันผกผันนะครับ
ค่ะ สูตรฟังก์ชันผกผันคำนวณยังไงเหรอคะ
อ้าวถ้ามีคำถามและอยากหาคำตอบไปหาคำตอบได้ในรายการ WHY Room ห้องพิเศษใส่ไข่
WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่
คือเราต้องพูดกันอย่างนี้ก่อนครับคุณทรายเกี่ยวกับเรื่องของสมการที่เกี่ยวกับฟังก์ชันผกผัน
ค่ะ
เราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่าสมการฟังก์ชันผกผันเนี่ยจริงๆแล้วทางคณิตศาสตร์เนี่ยอะไรที่เป็นสมการเนี่ยเราเรียกมันว่ารูปแบบของฟังก์ชัน
อืมค่ะ
และไอ้ฟังก์ชันผกผันเนี่ยเราเรียกมันว่า inverse นะครับคือการย้อนกลับของสมการ โดยรูปแบบถ้าเกิดเราเรียนในเรื่องของฟังก์ชันมาแล้วเราจะพบว่า
อ๋อ
เราหาฟังก์ชันผกผันหรือ inverse ของฟังก์ชันเนี่ยนะครับหลังจากนี้ผมจะพูดอยู่สองคำนี้นะครับมันเป็นการสลับระหว่างโดเมนกับ range นะครับคือถ้าเกิดมันเป็นฟังก์ชันธรรมดา
ค่ะ
โดเมนจะอยู่ตัวหน้าและ range จะอยู่ตัวหลังหรือคู่อันดับตัวแรกกับตัวหลังนั่นเองครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันเป็นฟังก์ชันผกผันหรือ inverse function เนี่ยนะครับมันจะสลับโดเมนไปเป็น range และสลับ range มาเป็นโดเมน
อืม อ๋อค่ะ
ในเรื่องของฟังก์ชันผกผันมันมีอยู่สองแบบนะครับมันคือแบบที่หนึ่งก็คือแบบเซตแจกแจงเซตแจกแจงนี่อย่างนี้ง่ายสมมุติเรามีความสัมพันธ์นะครับของสมการสมการหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งออกมาเป็นตัวเลขชัดเจนเช่นบอกว่าความสัมพันธ์นั้นคือคู่อันดับหนึ่ง สองกับสาม สี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับความสัมพันธ์ที่เป็นผกผันกันมันจะสลับกันง่ายๆเลยครับก็คือเปลี่ยนจากสองที่เป็นตัวหลัง
อ๋อ
มาเป็นตัวหน้า และเปลี่ยนจากหนึ่งที่เป็นตัวหน้าไปเป็นตัวหลัง
อืม ย้ายที่กันเฉย ๆ
ถูกต้องมันคือการพูดย้อนกลับนะครับอย่างนี้นะครับก็จะออกมาเป็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
r นะครับ inverse สัญลักษณ์ของ inverse จะเขียนเป็นยกกำลังลบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับจะเท่ากับเซตของสอง หนึ่งเห็นไหมครับกับคู่อันดับสี่ สาม
ค่ะ
คู่อันดับสอง หนึ่งกับคู่อันดับสี่ สามนี่เป็น
ค่ะ
inverse ของมัน
อ๋อ
พูดง่ายๆอย่างนี้ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ทั่วไปทุกๆอย่างบนโลกใบนี้
ค่ะ
มันจะมีความสัมพันธ์กันเสมอ
อ๋อ
เราเรียกมันเป็นความสัมพันธ์เช่นผมเป็นเจ้าของแฟ้มอันนี้
อ๋อ
นะครับโต๊ะตัวนี้เป็นของบริษัท
ค่ะ
นะครับคุณทรายเป็นพนักงานของบริษัทของผมในทำนองเดียวกันถ้าพูดประโยคนี้แบบย้อนกลับต้องพูดว่าผมเป็นเจ้าของบริษัทของคุณทราย
อ๋อ อืม กลับกัน
ย้อนกลับกันไป
อา
แบบที่สอง
ค่ะ
คือแบบผกผันที่เราจะคุยกันในวันนี้เราเรียกมันว่าผกผันแบบเป็นเซตเงื่อนไขครับ
อ๋อ
รูปแบบผกผันแบบเป็นเซตเงื่อนไขจะถูกแบ่งออกเป็นสองตัว
ค่ะ
คือแบบที่สลับแค่ x กับ y ของคู่อันดับแค่นั้นเอง
อืม
สมการยังคงเหมือนเดิมหมดนะครับอย่างที่เราเขียนว่า r เท่ากับเซตของ x y
ค่ะ
สัญลักษณ์ตัวนี้อ่านว่าโดยที่
ค่ะ
นะครับ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง
อ๋อ
เซตนี้คือเซตของความสัมพันธ์ปกติ
ค่ะ
พอเราทำเป็นฟังก์ชันผกผันหรือ inverse ของฟังก์ชันหรือการผกผันของความสัมพันธ์
ค่ะ
เราจะเขียนว่า r inverse สลับแค่ตรงนี้เองครับสลับแค่ตรงนี้
X กับ
ถูกต้องนอกนั้นใช่แล้วนอกนั้นสมการยังคงเดิม
Y เป็น Y กับ X ค่ะ
นี่คือรูปแบบการเปลี่ยนแค่คู่อันดับ
อ๋อ
แต่การเปลี่ยนแค่คู่อันดับบางครั้งสมการมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดได้
ค่ะ
ถ้าเป็นชีวิตจริงนั้นไม่ซีเรียสแต่ถ้าเป็นตัวเลขนั้นบางครั้งกรณีของคำตอบมันมีเงื่อนไขตายตัวว่าอาจจะติดลบไม่ได้อาจจะต้องมากกว่าศูนย์อาจจะเป็นจะต้องเป็นจำนวนจริงทั้งหมดคราวนี้มันเลยจะต้องฝึกการเปลี่ยนในรูปแบบที่สองคือการสลับเงื่อนไขของสมการ
อืม อ๋อ โอ้
โดยการสลับเงื่อนไขที่ว่านี้จะสังเกตเห็นว่านะครับจากข้อเดิมของเราเนี่ยนะครับสมการเดิมคือ
ค่ะ
x y เห็นไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยที่ x นะครับจะเท่ากับ สาม วาย บวกหนึ่งหรือไอ้เงื่อนไขเนี้ยนะครับสลับเปลี่ยนกันมาอย่างนี้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็น invert โดยทำการสลับ x เป็น y
ค่ะ
เปลี่ยน y เป็น x ซึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูในขั้นต่อไป
อา ค่ะ
ในรูปแบบพวกนี้เรียกว่าการหาฟังก์ชันผกผันนั่นเอง
อา
ถ้าอย่างนั้นเรามาลองและฝึกทำดูเกี่ยวกับทั้งสองรูปแบบทั้งแบบแจกแจงแล้วก็แบบที่ต้องมีการเปลี่ยนตามเงื่อนไขแล้วกันนะครับอ้าวลองดูข้อนี้กันครับสมมุติว่าถ้ามีความสัมพันธ์ของคู่อันดับที่เป็นคณิตศาสตร์
ค่ะได้ค่ะ อ๋อ
แบบหนึ่ง สองนะครับคู่อันดับสาม สี่คู่อันดับห้า หก
ค่ะ
ถ้าเราต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นผกผันกันนะครับเราจะต้องเปลี่ยนโดเมนไปเป็น range
ค่ะ
และเปลี่ยน range ไปเป็นโดเมน
ค่ะ
ดังนั้นคู่อันดับที่ถูกเปลี่ยนนะครับจะถูกสลับกันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับสลับกันตรงนี้หมดเลยเห็นไหมครับ
อื ม
คำตอบจะต้องออกมาเป็นคู่อันดับสอง หนึ่งครับ
ค่ะ
คู่อันดับสี่ สาม
อ๋อ
และคู่อันดับหก ห้าครับ
อา ค่ะ
นี่คือรูปแบบของผกผันของความสัมพันธ์นั่นเอง
แล้วตัว R ก็ต้องเป็น R ยกกำลังลบหนึ่งด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับแต่ว่าเราอ่านเราต้องอ่านว่า R inverse ครับ
อ๋อ ค่ะ
นะหรือว่าฟังก์ชัน R ผกผันหรือความสัมพันธ์ผกผันนั่นเอง
ค่ะ
ส่วนการจะเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันนั้นต้องมาดูเงื่อนไขที่เราเคยกล่าวไว้ว่า กรณีที่จะเป็นฟังก์ชันได้โดเมนหนึ่งตัวจะต้องจับคู่กับ range เพียงแค่ตัวเดียว
อืม
หรือพูดง่ายๆคือถ้าโดเมนไปจับคู่กับ range ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเดิมเนี่ยผิดทันทีไม่ถือเป็นฟังก์ชัน
ค่ะ
ถือเป็นแค่ความสัมพันธ์ทั่วไป
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับความรักโดเมนก็เหมือนกับการรักเดียวใจเดียวถ้าโดเมนนั้นไปมีกิ๊กมีเกิ๊กอย่างนี้โดเมนนั้นไม่ถือเป็นฟังก์ชัน
อ๋อ ค่ะ
ถือเป็นแค่ relation หรือความสัมพันธ์เฉยๆ
อืม
มาดูอย่างเงื่อนไขนี้นะครับจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้เป็นฟังก์ชันด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งจับคู่กับสองไม่เห็นว่าหนึ่งจับคู่คนอื่นเลย
โอ้ ใช่ด้วยค่ะ
สามจับคู่กับสี่และไม่เห็นว่าสามจับคู่คนอื่นเลย
อืม ค่ะ
ห้าจับคู่กับหก
โอ้โฮ
ก็ไม่เห็นห้าไปจับคู่กับตัวอื่น
ค่ะ
พอทำเป็น inverse inverse ที่ว่านี้ก็ยังคงเป็นฟังก์ชัน
อืม
เพราะสองจับคู่กับหนึ่ง
ค่ะ
ในนี้มีสองจับคู่กับตัวอื่นไหมครับ
ไม่มีค่ะ
สี่ไปจับคู่กับสาม
อา
ก็ไม่มีสี่จับคู่กับตัวอื่น
ใช่ค่ะ
และหกจับคู่กับห้า
อืม
ก็ไม่มีหกจับคู่กับตัวอื่น
ใช่เลยค่ะ
ในทำนองนี้เรายังเรียกมันว่าฟังก์ชันและถ้าลึกลงไปย้อนกลับไปในเรื่องของชนิดของความสัมพันธ์เราจึงเรียกตรงนี้ได้อีกว่าเป็นฟังก์ชันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง
อื
นะครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งคือจับคู่เดี่ยวได้อีกเช่นกัน
ม ค่ะ
ดังนั้นเราจะเห็นว่าพอเราย้อนกลับไปดูในเรื่องเก่าๆเราจะพบว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือความสัมพันธ์นั่นแหละแต่จะมีแค่บางกลุ่มเท่านั้นที่ยังเป็นทั้งความสัมพันธ์และก็เป็นฟังก์ชันด้วยนะครับในเงื่อนไขของฟังก์ชันก็ยังคงเหมือนเดิมว่าการจะเป็นฟังก์ชันได้ก็ต่อเมื่อโดเมนหนึ่งตัวจับคู่กับ range ได้แค่
หนึ่งตัวค่ะ
หนึ่งตัวเท่านั้นครับ นี่คือรูปแบบของการเขียนเซตแบบแจกแจงและพลิกกลับมาเป็นฟังก์ชันแบบผกผันนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยเราลองมาฝึกการเขียนรูปแบบของ inverse ของฟังก์ชันผกผันหรือว่า inverse ของความสัมพันธ์นะครับในรูปแบบของการแบบบอกเงื่อนไข เพื่อเป็นการไม่งงสำหรับน้องๆหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะจะเปลี่ยน x y ตรงคู่อันดับแล้วมานั่งเปลี่ยนสมการอย่างนี้ทำยังไงดีนะเพราะหลักการคณิตศาสตร์เนี่ยเขาถือว่าให้ทำแบบเดียวกันเลยก็คือในคู่ของ
ค่ะ
x y ไม่ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนแค่ตัวสมการ
อืม
โดยใช้หลักของการย้ายข้างหรือคูณเข้าลบออกบวกเข้าหารออกแบบปกติเลยครับหลักการอย่างที่บอกครับว่าถ้าเป็นฟังก์ชันผกผันหรือ inverse ของฟังก์ชันเนี่ยเราจะเปลี่ยนโดเมนไปเป็น
Range ค่ะ
และเปลี่ยน range ไปเป็น
โดเมนค่ะ
ดังนั้นจากเงื่อนไขข้อนี้ในคู่อันดับที่โจทย์กำหนดให้ว่าความสัมพันธ์เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ ห้า x ลบสามเนี่ยไอ้ที่ว่าตรงนี้เนี่ยโดเมนของเราคืออะไรครับ
ค่ะ โดเมนของเราก็คือ x ค่ะ
เออและ range ของเราก็ต้องเป็น
y ค่ะ
ดังนั้นเราจะมาเปลี่ยนกันตรงในบรรทัดต่อมานะครับโดยที่สลับกันภายในเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ดูกรณีนะครับเราจะเปลี่ยนโดเมนของทั้งหมดในสมการไปเป็น range
ค่ะ
และเปลี่ยน range ทั้งหมดไปเป็นโดเมน
อา
ดังนั้น y ของเราจะถูกเปลี่ยนไปเป็น x
ค่ะ
และ x ของเราจะถูกเปลี่ยนไปเป็น
y ค่ะ
ดังนั้นสมการใหม่ของเรานะครับที่ถูกเปลี่ยนไปแล้วจะกลายเป็น x เท่ากับ ห้า y ลบสาม
อืม
แต่หลักการเขียนสมการหรือฟังก์ชันนะครับสาย เราจะต้องเขียนในรูปของ y เท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ดังนั้นต้องทำการย้ายข้างอีกนะครับทำการย้ายข้างให้เหลือแค่
อืม
y y เดียว
ค่ะ
เราทำการโดยการย้ายลบสามนะครับมาฝั่งนี้
มาบวก
มันจะกลายเป็น x บวกสามเท่ากับ
ค่ะ
ห้า y
อา
เอ๊ะมันยังมีห้าที่คูณอยู่ใช่ไหมครับต้องย้ายมันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ย้ายไปหารค่ะ
ถูกต้องครับตอนนี้จะได้ว่า x บวกสามทั้งหมดหารด้วยห้ามีค่าเท่ากับ y
อ๋อ
นี่คือรูปฟอร์มการเขียน inverse เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
แล้วเอาไอ้ก้อนนี้ครับไปใส่ในสมการแบบบอกเงื่อนไข
อื
ซึ่งเขียนว่า r inverse จะเท่ากับเซตของ
ม ค่ะ
x y
ค่ะ
ซึ่งโดยที่ y เท่ากับ x บวกสามหารห้าครับ
อ๋อ
นี่คือรูปแบบการเขียน inverse ของฟังก์ชันหรือสมการฟังก์ชันผกผันนั่นเองครับ
ค่ะ
งั้นมาลองข้อนี้ให้น้องๆทางบ้าน ได้ลองเปลี่ยนรูปแบบของฟังก์ชันแบบเงื่อนไข หรือความสัมพันธ์แบบเงื่อนไขนั้นไปในรูปของผกผันหรือ inverse กันดีกว่าครับ จากสมการข้อนี้นะครับบอกว่าความสัมพันธ์นะครับของ R นะครับซึ่งมาจากคำว่า relation ความสัมพันธ์นี้นะครับเท่ากับเซตของคู่อันดับ
ค่ะ
x y
ค่ะ
โดยที่ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก เก้า เรามาหาคำตอบว่าสมการนี้มีฟังก์ชันผกผันคืออะไร ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ เอาละครับมาเฉลยไปพร้อมๆกับพี่สายกันดีกว่าครับ จากเงื่อนไขตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนโดยที่เปลี่ยนโดเมนเป็นเป็น range
ค่ะ
และเปลี่ยน range ไปเป็น
โดเมนค่ะ
ดังนั้นจากเงื่อนไขคู่อันดับ x y นี้นะครับแน่นอนโดเมนของเราคือ
X ค่ะ
และ range ของเราคือ
Y ค่ะ
นั้นเราจะเปลี่ยน y ทั้งหมดไปเป็น x
อา
และเปลี่ยน x ทั้งหมดไปเป็น y เพื่อการแก้สมการได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นจากสมการที่เขียนว่า y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก เก้า
ค่ะ
เราจะเปลี่ยนไปเป็น x เท่ากับ
อา สอง วาย บวก เก้า ค่ะ
โอ้นี่สบายใจเลยครับคราวนี้แต่ว่าการเขียนในรูปแบบของฟังก์ชันต้องเขียนว่า
อืม
y เท่ากับอะไร
ใช่ค่ะ
ดังนั้นทำการย้ายข้างสมการก่อนครับเอ๊ไกลที่สุดของตัว
ค่ะ
y ก็ต้องเป็นบวกเก้า
ค่ะ
งั้นย้ายบวกเก้ามาเป็น
ลบ เก้าค่ะ
และทำไงต่อครับ
แล้วก็เอา สอง ที่คูณอยู่มาหารค่ะ
อ่าเราจะได้ว่า y นั้นเท่ากับ
x ลบ เก้า หาร สอง ค่ะ
เยี่ยมที่สุดครับหลังจากนั้นก็เอาตัวนี้กลับไปใส่ในสมการเงื่อนไขโดยเขียนเป็น
R inverse เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ x ลบ เก้า หาร สอง ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยครับนี่คือวิธีการเปลี่ยนมันในรูปแบบของสมการที่เป็นเงื่อนไขนะครับ เอาละครับคุณทรายแต่โดยธรรมดาแล้วสมการก็ไม่ได้ง่ายขนาดนี้
นั่นสิคะ
นะครับความเป็นจริงแล้วในสมการของคณิตศาสตร์นั้นมีสมการที่ออกมาในรูปแบบเยอะแยะมากมายเลยนะอาจจะมีติดรูทบ้างอาจจะมียกกำลังบ้างอาจจะมีที่เป็นค่าสมบูรณ์บ้าง
อ๋อ โอ้ ค่ะ
เรามาลองทำโจทย์ที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้กันดีกว่าครับสมมุติว่าเรามีเงื่อนไขสมการที่ติดราก
อืม
นะครับนะพอเป็นเงื่อนไขสมการที่ติดราก เรายังคงทำเหมือนเดิมเลยครับเปลี่ยนโดเมนเป็น range เปลี่ยน range ไปเป็นโดเมน
ค่ะ
เปลี่ยน x เป็น
Y ค่ะ
และเปลี่ยน y เป็น
X ค่ะ
พอเราเปลี่ยนเสร็จปั๊บเราจะเห็นเงื่อนไขนี้ขึ้นมาว่า
อ๋อ
x จะเท่ากับ square root ของ y บวกเจ็ด
ค่ะ
แต่ตรงนี้มีข้อพิเศษข้อหนึ่งครับซึ่งเป็นข้อที่เราควรจดจำได้ว่าออกจากเครื่องหมาย root หรือเครื่องหมายกรณที่ว่านี้ คำตอบของเรานั้นไม่มีสิทธิ์ติดลบ
อืม
นั่นแปลว่า x ของเราขั้นต่ำที่สุดนั้นจะต้องไม่ติดลบหรือมากกว่าเท่ากับศูนย์
ค่ะ
นะครับหรือนะครับ x อาจจะมีค่าอย่างน้อยๆนะครับคือเมื่อ y เป็นศูนย์เราได้รูทเจ็ดแน่นอนแล้วครับต่ำที่สุด x นะครับไม่มีสิทธิ์ติดลบเลย
ค่ะ
แล้วก็แก้สมการเหมือนเดิมเลยครับกดย้ายข้างครับทำการยกกำลังสองก่อนสองข้าง
อ๋อ
นะครับเครื่องหมาย square root จะหายไปกลายเป็น x ยกกำลังสอง
ค่ะ
เท่ากับ y บวกเจ็ดดังนั้นเราจะย้ายข้างได้ว่า
อ๋อ
y เท่ากับ x กำลังสอง
ลบเจ็ด
ลบเจ็ดซึ่งเงื่อนไขพิเศษที่ว่านี้จะถูกนำไปใส่นะครับในสมการของ inverse
ค่ะ
โดยที่เราจะเขียนสมการ inverse ขึ้นมาว่าเป็น r inverse
ค่ะ
เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y
ค่ะ
โดยที่นี่ครับ x กำลังสองเนี่ยจะอยู่ในนี้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
เขียนว่า y เท่ากับ x กำลังสองลบเจ็ด
อืม
แต่มีนิยามพิเศษที่เราพูดเมื่อกี้เห็นไหมครับ
ค่ะ
บอกว่า x นั้นจะต้องไม่ติดลบในความเป็นคณิตศาสตร์คำว่า
อ๋อ
x ไม่ติดลบ x จะต้องเป็นมากกว่าเท่ากับศูนย์มันไม่มีสิทธิ์เลยที่จะติดลบได้นั่นเองครับฉะนั้นต้องมีเงื่อนไขพิเศษกำกับที่ผมปาดสีไว้นั่นเองนะครับนี่ เมื่อกี้เนี่ยเราลองทำในรูปแบบของฟังก์ชันที่เป็นเรื่อง root แล้ว
ค่ะ
กับฟังก์ชันธรรมดาแล้วคราวนี้เรามาลองทำเกี่ยวกับการผกผันในรูปแบบที่ติดค่ากำลังสองบ้าง
ใช่ค่ะ โอ้ ดีค่ะ
ว่ามันจะมีเงื่อนไขพิเศษเล็กๆน้อยๆเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า
อ้อ ค่ะ
นะครับอย่างเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าเรามีความสัมพันธ์ว่านะครับ r เท่ากับเซตของ x y
ค่ะ
นะครับโดยที่ y เท่ากับ x กำลังสองบวกสามอ่ะ
อ๋อ
เงื่อนไขเนี้ยเป็นเงื่อนไขของยกกำลัง
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกตามเงื่อนไขแรกนะครับว่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นผกผันหรือการย้อนสมการนั้นน่ะต้องเปลี่ยนโดเมนไปเป็น
Range ค่ะ
เปลี่ยน range ไปเป็น
โดเมนค่ะ
ดังนั้นเปลี่ยน x ไปเป็น
Y ค่ะ
เปลี่ยน y ไปเป็น x แค่นั้นเองครับเขาก็จะเปลี่ยนสมการออกมาในรูปของ
ค่ะ
x เท่ากับ y กำลังสอง
อ๋อ
ซึ่งบวกกับสาม
ค่ะ
โดยสมการแล้วเนี่ยเราก็จะเขียนว่านะครับย้ายข้างสาม
อืม
นะครับจากบวกไปเป็น
ลบค่ะ
เขาเรียกว่าเป็น x ลบสามเท่ากับ y กำลังสองครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้พอมันเป็นยกกำลังสองเนี่ยโดยธรรมดาแล้วเราต้อง take root เข้าไปสองข้างใช่ไหมครับ
เพื่อให้กำลังสองหายไปใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแต่เราอย่าลืมนะครับว่าตามหลักคณิตศาสตร์นั้นนะครับเมื่อเรา
อืม
take root เข้าไปสองข้างคำตอบที่ได้ข้างในนั้นย่อมมีสิทธิ์เป็นได้ทั้งบวกและลบโดยหลักการแล้วเราก็จะเขียนว่านะครับ square root ของ x ลบสาม
ค่ะ
นะครับแต่อย่างที่พูดกันว่า คำตอบนั้นเป็นได้ทั้งบวกและลบ
ค่ะ
เราเลยต้องใส่เครื่องหมายว่าบวกลบเข้าไปด้วย
อืม
ซึ่งมีความหมายว่าออกมาเป็นบวกก็ได้นะ ออกมาเป็นลบก็ได้นะเพราะนิยามมันจะไปขัดแย้งกับคำว่าค่า
ค่ะ
square root ซึ่งค่า square root ที่เรารู้จักกันหรือค่ากรณนั้นจะออกมาเป็นบวกเสมอ ดังนั้นเราจึงต้องกำกับด้วยเครื่องหมายบวกลบเข้าไปครับ
อา ค่ะ
ตอนนี้เราได้สมการผกผันแล้วว่า y เท่ากับบวกลบของ square root x ลบสาม
ค่ะ
เอามันไปเขียนเข้าเงื่อนไขเหมือนเดิม
อืม
นะครับ แต่ระวังความพิเศษอยู่ข้อหนึ่ง
ค่ะ
สังเกตไหมครับ จากข้อที่แล้วเราพูดว่านะครับในรูทนั้นจะต้องไม่มีสิทธิ์ที่จะ
ติดลบ
ดีมาก
อืม
ในรูทห้ามติดลบ ดังนั้นในเงื่อนไขพอเราเขียนตรงนี้เสร็จปั๊บ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องมาพิจารณาให้เขาเพิ่มเข้าไปอีกว่าเฮ้ย ไอเนี่ย x ลบสามนั้นน่ะจะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วยนะ
อื
และ x ที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยจะต้องมากกว่าย้ายข้างเป็นสาม
ม อ๋อ ค่ะ
นี่จึงเป็นเงื่อนไขพิเศษอีกเงื่อนไขหนึ่งที่ต้องกำกับไว้ด้วย เพราะถ้าไม่งั้นใส่ x อะไรก็ได้เหมือนในเรื่องของ domain range
เดี๋ยวติดลบ
แน่นอนครับ และคำตอบของสมการมันก็จะไม่เป็นจริงนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เหมือนกันเลยครับกับเรื่องที่คุณทรายอยากจะรู้ว่าเอ๊ะบริษัทเราเนี่ยมีรูปแบบการคำนวณหรือสมการฟังก์ชันการคำนวณเกี่ยวกับเงินเดือนยังไง
ค่ะ
นะครับของเราเนี่ยมีการคำนวณเงินเดือนกับเงินโบนัสเนี่ยนะครับไม่เหมือนกัน เอาในส่วนของเงินโบนัสละกัน
อ๋อ ได้ค่ะ
โบนัสของเราเนี่ยนะครับจะเป็นเรทตามการทำงาน
อืม
อย่างของคุณทรายเนี่ยเป็นคนที่ทำงานดีมากเลย มีผลประกอบการให้บริษัทเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ทำให้บริษัทเราร่ำรวยมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
ดังนั้นเรทของเราเนี่ยเอาไปเลยครับ สองจุดห้า เดือน
อ๋อ
อ่าคราวนี้สมการโบนัสของเราเนี่ยก็จะเป็นรูปของสมการว่า y เท่ากับ สองจุดห้า ของ x
อืม
โดยให้ x เนี่ยเป็นเงินเดือนฐานเงินเดือนของคุณทราย
ค่ะ อา
นะครับ คราวนี้เราจะคำนวณกันว่าเอ๊โบนัสเดือนนี้ปีนี้ของคุณทรายเนี่ยจะได้เท่าไหร่
อืม
นะครับ เพราะผมแอบดูมาว่าเงินเดือนคุณทรายเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย
ค่ะ
ถ้าเกิดเอาไปคูณ สองจุดห้า เนี่ยโอ้โห คุณทรายจะได้เงินโบนัส หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน บาทครับ
โอ้ จริงเหรอคะ?
ใช่เลยครับ แต่ถ้าคุณทรายเนี่ยทำงานแค่ สี่ เดือนนะครับ ก็จะเอา หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน บาทเนี่ยไปคูณด้วย
อ้อ
สี่ หาร สิบสอง
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็จะออกมาเป็น สี่หมื่นหกร้อยหกสิบหกจุดหกหก บาท
ก็เยอะนะคะ
เยอะนะ อย่างนี้ก็จะสามารถคำนวณโบนัสได้เลย แต่เมื่อกี้เห็นคุณทรายบอกผมว่า คุณทรายอยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดคุณทรายอยากจะได้โบนัสเป็นเท่านี้
ค่ะ
เลยจะต้องมีฐานเงินเดือนเท่าไหร่
อ๋อใช่ค่ะ
อย่างนั้นเขาเรียกว่าการผกผันของสมการ
อื
นะครับหรือการคิดแบบฟังก์ชันแบบผกผัน
ม ค่ะ
โดยธรรมดาเราทำไงนะครับเมื่อกี้เปลี่ยนโดเมนไปเป็น
Range ค่ะ
และเปลี่ยน range ไปเป็น
Domain ค่ะ
นั้นเปลี่ยน x ให้มันเป็น
Y ค่ะ
และเปลี่ยน y ทั้งหมดให้มันเป็น
เป็น X ค่ะ
ของสมการทั้งหมดจากที่สมการที่เขียนว่า y เท่ากับ สองจุดห้า x
ค่ะ
ก็จะถูกเปลี่ยนนะครับออกมาเป็น x เท่ากับ สองจุดห้า y
อา
แต่โดยสมการการเขียนเราจะเขียน y เท่ากับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ย้าย สองจุดห้า ตัวนี้มาหารครับ
อืม
เราจะได้ว่า x ส่วน สองจุดห้า เท่ากับ y
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเอามาตัดทอนนะครับด้วยการคูณเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นคูณ สิบ เข้าไปทั้งบนและล่าง มันจะได้
ค่ะ
สิบ ส่วน ยี่สิบห้า ของ x แล้วก็ตัดทอนได้เป็น
อืม
สอง ส่วน ห้า
ค่ะ
ของ x เท่ากับ y ดังนั้นตอนนี้คือสมการที่เป็นผกผันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
สมการผกผันเขียนให้มันชัดเจนก็จะเขียนว่า y inverse
อืม
เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y
ค่ะ
โดยที่ว่า y เท่ากับ สอง x ส่วน ห้า
อ๋อ
ตอนนี้คุณทรายก็จะสามารถคำนวณได้แล้วครับว่าถ้าอยากได้โบนัส หนึ่งแสน บาท
ค่ะ
กับการทำงานด้วยเรท สองจุดห้า เดือนอย่างนี้นะครับจะต้องมีฐานเงินเดือนเท่าใด
อ๋อ
ก็คำนวณเลยครับโดยการแทนค่านะครับเมื่อกี้อยากได้เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งแสนค่ะ
งั้นใส่ หนึ่งแสน เข้าไปครับใส่ หนึ่งแสน เข้าไปก็จะกลายเป็น สอง คูณด้วย หนึ่งแสน นะครับหารด้วยห้า
ค่ะ
นะครับห้าหารด้วย หนึ่งแสน จะได้ สองหมื่นห้าพัน บาท คูณกับ สอง จะได้ ห้าหมื่น บาท
เงินเดือนเหรอคะ
แปลว่า ใช่แล้วแปลว่าถ้าเกิดคุณทรายอยากจะได้โบนัสขนาดนี้ทำงานครบ
อ๋อ
หนึ่ง ปี แล้วก็มีผลงานดีเด่นระดับ สองจุดห้า เดือน คุณทรายต้องมีฐานเงินเดือนอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนั่นเองครับ
โอ้โฮไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านประธานปรับให้ได้ไหมคะ
ปรับฐานเงินเดือนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
หากน้องๆมีคำถามนะคะและอยากหาคำตอบเรื่องราวในชีวิตประจำวันด้วยคณิตศาสตร์แบบง่ายๆสามารถกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ สำหรับวันนี้ท่านประธานโซ่และพี่สายต้องลาน้องๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอานี่เลยครับ นี่โบนัสของคุณทรายครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะท่านประธานว่าแต่ซองมันบางๆเป็นเช็คเหรอคะ
อื
โอ้กี่เดือนคะเนี่ย
ม ใช่ครับ อ่าสี่เลยครับ
สี่เดือนเหรอคะ
สี่วันนะครับ
ฮะ สี่วันเองเหรอคะ
ก็บริษัทเราเติบโตใช่ไหมครับเราก็ต้องมีการก่อสร้างเพิ่มขึ้นครับและคราวนี้เราก็ต้องเอาเงินไปก่อสร้างเยอะแยะเพื่อขยายบริษัทเราไงครับคุณทราย